สอนรับทรงผมศูนย์ Robux ง่ายๆ จาก map Champion of the Court เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วนะคะ ให้กดที่ปุ่มนี้นะ จากนั้นกดที่คำว่า Teleport มันจะวาร์ปเรามาที่นี่นะคะ นี่คือทรงผมที่ทุกคนจะได้ไปนะ เงื่อนไขของการรับทรงผมนี้นะคะ คือเราจะต้องเก็บกุญแจให้ครบตามจำนวนที่เขาต้องการ มันจะขึ้นบอกอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งในแต่ละวันนะคะ มันก็จะกำหนดไว้ไม่เท่ากันนะ วิธีการหากุญแจนะคะ ให้ทุกคนเดินมาที่ตรงนี้ จากนั้นนะให้ทุกคนเดินเข้าไปข้างในค่ะ กุญแจนะคะจะอยู่ข้างบนแบบนี้ ให้เราได้เหยียบปุ่มสีแดง ให้กลายเป็นสีเขียว เพื่อให้กระดานนะคะ มันขยับลงมาให้เราสามารถกระโดดขึ้นไปเก็บกุญแจได้ค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บกุญแจครบแล้วนะ ให้ทุกคนเดินออกมาทางเดิมเลยนะคะ จากนั้นให้เราเนี่ยมากดรับทรงผมที่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกดไม่ได้ เพราะว่าของหมดสต็อกนะคะ ตรงแท่นวางผมนะคะ ก็จะมีเวลาบอกอยู่ตรงนี้นะ ว่าของเนี่ยจะถูกเติมสต็อกเมื่อไหร่ทรงผมนี้นะคะ จะเติมสต็อกครั้งละ 3,000 ชิ้น ซึ่งตอนนี้นะคะเหลือทั้งหมดแค่ 8,000 ชิ้นเท่านั้น เมื่อมัน restock เราจะต้องเข้ามาเก็บกุญแจใหม่ และมากดแลกนะคะ ใครที่อยากได้เนี่ยต้องรีบแล้วนะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นทรงผมที่ทุกคนได้ไปนะ เป็นผมสีน้ำตาลติดกับหมวกบังแดดสีขาวนะคะ เท่ไม่เบาเลยนะ ทุกคนสามารถกดติดตามเราไว้ได้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณจ้า